ประเทศไทยมีอะไรดีทำไมถึงแซงหน้าเซี่ยงไฮ้และโตเกียวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก เมืองที่เรา digital nomad มาเที่ยวและทำงานไปด้วยเยอะที่สุดในโลก
Hello from Chiang Mai. I am in a city up north in Thailand that is very well known for its digital nomad scene.
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุโคสุคนมาพบกันละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสาม และใน อี พี นี้แอดมินจะมานำเสนอเหตุผลว่าทำไม digital nomad ถึงเลือกมาเมืองไทย ทั้งๆที่ในโลกนี้ก็มีตั้งหลายเมืองที่มีความเจริญและสวยงาม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันเลยนะครับ ก่อนจะเข้ารายละเอียดของเรื่องราวในวันนี้นะครับ แอดจะพาไปดูบุคคลตัวอย่างที่เป็น digital nomad ที่มาใช้ชีวิตในเมืองไทย และทำงานไปด้วย เราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
Hello from Chiang Mai. I am in a city up north in Thailand that is very well known for its digital nomad scene.
ชาวอเมริกันคนนี้มีชื่อว่า Claire Hawkins เธอเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและยูทูบเบอร์และความสามารถพิเศษของเธอคือการเล่นกีตาร์ได้ขั้นเทพมากๆนะครับ หรือจะเรียกเธอว่า Digital Nomad ก็ได้ วันแรกของคุณแคลร์เธอได้ไปนั่งทำงานอยู่ที่ Nap Lab Co-working Space ถ้าถามว่า Co-working Space คืออะไรนั้น Co-working Space ก็คือที่ที่สามารถมานั่งคุยกันเรื่องโปรเจกต์ต่างๆ มาสัมผัสงาน มางีบ มาดู Netflix มาตากแอร์ มาอาบน้ำ มานอนรอทำงานอีกทีตอนเช้าได้หมด หรือจะมาประชุมก็ยังได้ เพราะที่นี้มีห้องประชุมให้เช่าเช่นกันนะครับ เธอได้นั่งทำงานอยู่ที่แห่งนี้เป็นเวลา สี่ ชั่วโมง โดยราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ก็ถือว่าถูกมากๆ ถ้าจะคิดเป็นดอลลาร์ก็จะประมาณอยู่ที่ สี่ถึงห้า ดอลลาร์ แอดมินคิดว่าค่าครองชีพถูกนะครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งของโลก เมืองสำหรับเหล่า digital nomad แซงหน้าเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้และโตเกียว ส่วนรายละเอียดว่าเพราะอะไรกรุงเทพจึงกลายเป็นเมืองอันดับหนึ่งแซงหน้าเซี่ยงไฮ้และโตเกียวนั้นเราไปดูกันเลยนะครับ เหตุการณ์อันสำคัญระดับโลกที่ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของมนุษย์อย่างกว้างขวาง ในแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในรอบหลายสิบปี อย่างการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปโดยเฉพาะการทำงานที่ก่อนหน้าจะเกิดวิกฤตการทำงานในระบบ Remote Working หรือทำงานจากบ้านหรือจากที่ใดก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศเป็นเพียงรูปแบบการทำงานที่เป็นทางเลือกหนึ่งเท่านั้น และก็มักจะถูกมองว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ยังไม่มีความมั่นคง หรือไม่เพียงพอที่จะสร้างฐานะให้ร่ำรวยขึ้นไปได้ แต่มันมากพอที่จะทำให้นักเดินทางจำนวนมาก สามารถสานฝันในการเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกได้ โดยที่ยังสามารถทำเงินหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ ในขณะที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ หลายคนสามารถพัฒนาจนเป็นธุรกิจที่มั่นคงได้ในต่างประเทศ และนั้นก็คือวิถีชีวิตของกลุ่มคนที่เราเรียกกันว่า Digital Nomads ที่มักจะได้ยินกันถี่ขึ้นในช่วง สองสาม ปีหลังนะครับ และรูปแบบการทำงานในลักษณะนี้เริ่มได้รับความยอมรับและนำไปประยุกต์ใช้กับบริษัทขนาดใหญ่ทั่วโลก บางแห่งถึงกับลดจำนวนวันทำงานให้เหลือเพียงแค่ สี่ วันต่อสัปดาห์ และยังพบว่าประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานของบริษัทสูงขึ้นอีกด้วย ประเทศไทยโดยเฉพาะเชียงใหม่ถือว่าเป็นสถานที่แรกๆของกลุ่ม digital nomad ต่างชาติเหล่านี้ที่มักจะกล่าวถึง หรือยกให้เป็นทางเลือกแรกในการพักอาศัยจนถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของเหล่า digital nomad แต่ล่าสุดเมืองหลวงของไทยอย่างกรุงเทพมหานครกลับมาแรงนะครับแซงโค้งขึ้นสู่อันดับหนึ่งของโลก เมืองสำหรับเหล่า digital nomad แซงหน้าเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้และโตเกียวด้วยคะแนนทิ้งห่าง ซึ่งเราจะมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ผู้จัดอันดับ ซึ่งก็คือ Commercial Search เลือกให้กรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งและเป็นเมืองเดียวในโลกที่ได้คะแนนรวมเกิน เจ็ดสิบ คะแนน หัวใจสำคัญในการใช้ชีวิตในแบบของ digital nomad ก็คือการทำงานไปด้วยเดินทางท่องเที่ยวไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนอกสถานที่โดยที่ไม่ลาหยุดงาน หรือการต้องเดินทางไปต่างประเทศในทุกๆเดือน ซึ่งก่อนปี สองพันยี่สิบ ชาว digital nomad ส่วนใหญ่นะครับจะทำงานในแบบฟรีแลนซ์แต่ในช่วงหลังๆ มีคนที่ทำงานในลักษณะนี้มากขึ้น เพราะตระหนักว่าพวกเขาสามารถพักที่ไหนก็ได้ หากที่นั้นมีโต๊ะทำงานและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ทำให้ Commercial Search ตัดสินใจรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะมาทำการจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดสำหรับ digital nomad โดยเลือกเฉพาะเมืองที่มีประชากรมากกว่า สี่แสนคนที่มีข้อมูลต่างๆ ตามหลักเกณฑ์ที่บริษัทวางไว้ แล้วคัดให้เหลือเพียง ห้าสิบเจ็ด เมือง ซึ่งเป็นเมืองที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศ เพื่อมาทำการจัดอันดับอีกครั้ง โดยหลักเกณฑ์ในการตัดสินหลักๆ จะประกอบไปด้วยความสามารถในการจ่าย ความเร็วของอินเทอร์เน็ต ค่าใช้จ่ายสำหรับ co-working space ความบันเทิง และความปลอดภัย โดยเป็นการนำเอาข้อมูลจากเว็บไซต์ ดังนะครับ ด้านการท่องเที่ยว ธุรกิจและสถิติต่างๆ ซึ่งได้แก่ TripAdvisor Regus Ookla และ Numbeo โดยการให้คะแนนมีดังนี้ หนึ่ง. ความสามารถในการใช้จ่ายที่มีคะแนนเต็ม สามสิบห้า คะแนน โดย ยี่สิบ คะแนนเป็นของราคาโรงแรมต่อวันต่อห้องในช่วง low season นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก TripAdvisor อีก สิบ คะแนนเป็นค่าอาหารต่อมื้อโดยเฉลี่ยในร้านอาหารที่มีราคาไม่แพง ซึ่งเป็นข้อมูลจาก numbeo ดอท คอม ส่วนอีก ห้า คะแนนที่เหลือเป็นค่าโดยสาร ระบบขนส่งสาธารณะแบบเที่ยวเดียว ซึ่งเป็นข้อมูลจาก numbeo ดอท คอม เช่นกัน สอง. ความเร็วของอินเทอร์เน็ต หลักเกณฑ์นี้มีคะแนน ยี่สิบ คะแนน โดยเป็นการนำข้อมูลจาก Speed Test by Ookla มาวิเคราะห์ สาม. ค่าสมาชิก Co-working Space หนึ่ง เดือน มีคะแนนเต็ม สิบห้า คะแนน ซึ่งเป็นข้อมูลที่นำมาจาก Regus และจะนับเฉพาะเมืองที่มี Co-working Space ที่อยู่ในระบบของ Regus จำนวน สาม แห่งขึ้นไปเท่านั้น สี่ จำนวนสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมคะแนนเต็ม สิบห้า คะแนน ซึ่งเป็นข้อมูลจาก TripAdvisor และ ห้า ดัชนีความปลอดภัยที่มีคะแนนเต็ม สิบห้า คะแนน โดยเป็นข้อมูลจาก Numbeo ทั้งหมดคือหลักเกณฑ์ในการจัดอันดับทั้ง ห้า และน้ำหนักการให้คะแนนในแต่ละหลักเกณฑ์ โดย Commerce Search ได้มีการแยกจัดอันดับตามหลักเกณฑ์หลัก สาม อย่างเอาไว้ด้วย ซึ่งก็คือความสามารถในการใช้จ่ายความเร็วของอินเทอร์เน็ต และสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรม นอกจากนั้นยังแยกการจัดอันดับตามทวีป ซึ่งก็คือเอเชีย แอฟริกา อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ยุโรป และและโอเชียเนียนะครับ ในภาพรวมกรุงเทพถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งของโลกทิ้งห่างคู่แข่งเมืองอื่นอย่างชัดเจนในเรื่องคะแนนรวมที่ได้กรุงเทพได้ดึงดูดให้มนุษย์ดิจิทัลเดินทางมาที่นี่ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเทรนด์ของการทำงานจากบ้านด้วยซ้ำทั้งนี้ก็เพราะค่าที่พักโรงแรมในช่วง low season นั้น โดยเฉลี่ยอยู่ที่เพียง ห้าสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐเท่านั้น ติดอันดับ ห้า ค่าเช่าที่ต่ำที่สุดในการจัดอันดับ ในขณะที่ค่าอาหารและค่าสมาชิก Co-working Space อยู่ในอันดับที่ สี่ และ หก ตามลำดับ ในขณะที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตติดอันดับที่ หก ที่มีความเร็วสูงสุดจากทุกเมือง คืออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ กรุงเทพถือว่าเป็นส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบในเรื่องค่าใช้จ่าย ความบันเทิง และความง่ายในการเข้าถึง ยกตัวอย่างการเป็น digital nomad ที่นี้ด้วยการใช้วีซ่าท่องเที่ยวที่สามารถต่ออายุได้ถึง สาม เดือน กรุงเทพถือว่าเป็นส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบในเรื่องค่าใช้จ่ายความบันเทิง และความง่ายในการเข้าถึง ยกตัวอย่างการเป็น digital nomad ที่นี้ด้วยการใช้วีซ่าท่องเที่ยวที่สามารถต่ออายุได้ทุก สาม เดือน พื้นที่อย่างสีลม และใจกลางกรุงเทพหลายแห่งเป็นที่พบปะของนักธุรกิจเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกัน นอกจากนั้นยังมี co-working space ที่ดูทันสมัยมากมายให้เลือกใช้บริการด้วย ในตอนกลางคืนก็มีความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ ให้ได้สนุกในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย อาหารก็อร่อย นอกจากนั้นก็มีร้านกาแฟดีๆให้เลือกตามย่านดังกล่าว เช่นทองหล่อกรุงเทพยังเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ง่ายในการเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านแถวนี้ และแม้กรุงเทพจะเป็นเมืองที่มีประชากรเก้าล้านคน แต่คุณก็สามารถหาที่สงบๆในการพักอาศัยได้นะครับ ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับ เรามาดูมุมมองของชาวไทยกันบ้าง ขอบอกนะครับให้ พี พี เอฟ ซี ฟังมุมมองของพี่น้องชาวไทยด้วย เพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากๆนะครับ และก็เป็นการทำให้เรื่องราวในวันนี้สมบูรณ์แบบมากขึ้น เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าประเทศไทยดีขึ้นหลายๆด้านนะครับ และตอนนี้ต่างจังหวัดถนนหนทางเดินทางไปมาสะดวกและปลอดภัยครับ และประเทศไทยอาหารการกินมีครบคนไทยเป็นมิตรกับทุกประเทศครับ สุดยอดไทยแลนด์ครับนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ส อง จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ายิ่งถ้าคนไทยรู้จักให้เกียรติมีความเป็นมิตรไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวบ้านเราจะยั่งยืนสมกับคำว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานกินน้อยๆแต่กินนานๆผมว่าดีที่สุดนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สามมุมมองนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับขอให้มุมมองว่าเราทำงานในยานแหล่งท่องเที่ยวย่านสุขุมวิทนานาข้อเสริมข้างต้นอีกนะครับไทยไม่มีการเหยียดผิวเชื้อชาติทุกคนเท่าเทียมกันพื้นฐานของไทยรักสงบให้ความเคารพกันความปลอดภัยสูงเมื่อเทียบกับหลายประเทศที่เจริญแล้วปัจจัยขั้นพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกดีกว่าหลายประเทศไทยสามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มมาช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าประเทศไทยระดับโลกตลาดนัดกลางคืนต่างชาติชอบมากล่องเรือทะเลภูเขาธรรมชาติสถานที่บันเทิงท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมาไหว้พระทำบุญอาหารการกินสะดวกสตรีทฟู้ดร้านสะดวกซื้อบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร้านอาหารไทยนานาชาติกาเฟ่เพราะพื้นฐานจิตใจของคนไทยดีเลยมีเสน่ห์เฉพาะที่เลียนแบบไม่ได้นะครับมันเป็นข้อดีของนักท่องเที่ยวแต่ไม่ค่อยดีตรงคนไทยค่าจ้างแรงงานต่ำค่าครองชีพสูงเมื่อเทียบกับค่าจ้างแรงงานภาครัฐไม่เข้มแข็งทุกวันนี้ประเทศไทยอยู่ได้นะครับเพราะภาคเอกชนนั่นเองนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สี่จากชาวไทยคนนี้คอยมุมมองว่าฮานอยกัวลาลัมเปอร์มานิลาจาการ์ตาเป็นเมือง digital nomad ไปเพราะวีซ่านักท่องเที่ยวไทยหมดอายุเขาจึงออกไปก่อนในระยะสั้นๆนะครับแล้วกลับมาไทยได้อีกสามเดือนเคยแนะนำให้เขาไปสแตมป์ที่วิชาท่าขี้เหล็กนะครับแม่สายหรือชายแดนภาคใต้แบบไปเช้าเย็นกลับเขาบอกว่าเขาทำบ่อยจนกลัวนะครับกลัวตมสงสัยเลยไปประเทศดังกล่าวระยะสั้นๆมีเพื่อนเป็น digital nomad ชาวเกาหลีใต้สรุปนักท่องเที่ยวรอบข้างประเทศไทยนั้นได้อาศัยใบบุญจากไทยไทยควรแก้ไขวีซ่า digital nomad เพื่อให้เขาอยู่ไทยยาวๆไปเลยซึ่งจะทำให้ตัวเลขของนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านลดฮวบนะครับและไทยจะได้ค่าใช้จ่ายของกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นปลอความเร็วของ Wi-Fi ของไทยควรอยู่ในอันดับ top สามของโลกครอบคลุมทุกพื้นที่ด้วยจะดึงดูดให้กลุ่มนี้กระจายไปแหล่งท่องเที่ยวบนดอยชนบทโดยรอบของไทยนะครับก็เป็นแนวคิดที่ดีเลยนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าประเทศไทยมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรไม่ว่าคนต่างชาติจะไปภูมิภาคใดๆของประเทศจะเจอแต่รอยยิ้มและมิตรภาพเสมอแต่ขอให้คนต่างชาติมาประเทศไทยด้วยใจรักและบริสุทธิ์ทุกอย่างก้าวจะมีแต่ความปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่หกจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าเราว่าทัศนคติดีมีผลต่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมากๆมันหมายถึงคุณภาพของประชากรชาตินั้นๆเมืองนั้นๆคำว่าให้ไม่สิ้นสุดเมื่อเราให้ไปมันคือสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเองแต่มันก็ต้องเริ่มมาจากการที่เรารักตัวเองมากพอก่อนเราถึงจะสามารถแบ่งปันพลังงานบวกให้แผ่ ขยายไปในวงกว้างได้นะครับ อันนี้ก็จริงนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ เจ็ด จากชาวไทยคนนี้นะครับ คอยมุมมองว่าคนทำงานอิสระออนไลน์ต้องการค่าครองชีพที่ไม่แพง ซึ่งประเทศไทยตอบโจทย์มาก แถมมีโครงสร้างพื้นฐานการเดินทางที่ดีด้วยนะครับ เรามาท้ายโดยมุมมองที่ แปด เป็นมุมมองสุดท้ายแล้วนะครับ ขอให้มุมมองว่าการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านจะทำให้ประเทศไทยมีแต่ได้กับได้ จะทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเจริญสุดขีด และประชาชนชาวไทยในชาติจะสบายและมีคุณภาพชีวิตดีตามไปด้วย เพราะประเทศรวยขึ้นนะครับ โครงสร้างพื้นฐานในประเทศครบแทบทุกอย่างนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทย ส่วนพี่น้องทางบ้านนะครับ มีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน อี พี นี้ถ้าแอดมินนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก่อนลาจากกันในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองชื่อได้คายมานะครับก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเลยเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันนะครับขอบคุณครับ